ตำนานเล่าว่าแมวน้ำที่โตเต็มที่จะค่อยๆลอกผิวชั้นนอกออกเปลี่ยนลุคให้สวยโดดเด่นแค่เอาผิวผนึกของเธอมาจะขอให้เธอทำอะไรก็ได้ชาวประมงคนนี้ที่หนีจากชีวิตของ เอฟ เอ ไปอย่างเงียบๆไปที่ที่แมวน้ำหลังผิวหนังได้ skin scene สำเร็จแล้วสาวผิวแพ้ง่ายทำได้แค่ตามเขากลับไปเกาะเห็นเธอคนนี้ตกลงมาจากฟ้าผู้คนรู้สึกประหลาดใจอย่างมากเร็วๆนี้สาวท้องของมายาเธอขอให้มายาทำเปลสำหรับลูกน้อยของเธอที่กำลังจะคลอดจากฟืนบนเรือเปลก็ต้องตกแต่งด้วยเปลือกหอยและสาหร่ายด้วยหลังจากที่ลูกเกิดเด็กสาวรีบวางทารกลงในเปลปล่อยเปลที่ล่องลอยไปในทะเลให้เสียงคลื่นเป็นเพลงกล่อมเด็กสิบปีผ่านไปในพริบตาแม้นางจะคลอดบุตรให้ชาวประมงแต่ก็ยังไปทะเลบ่อยๆมองดูเพื่อนความปรารถนาที่จะอยู่กับพวกเขาจนวันหนึ่งลูกสาวคนโตค้นพบหนังผนึกทั้งสามที่ซ่อนอยู่แล้วบอกเธอเธอตื่นเต้นปล่อยลูกทันทีแต่รีบไปหลังจากที่ชาวประมงกลับมาทันใดนั้นเห็นตราประทับติดตามในดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าเมื่อจากไปมีความคิดถึงลางสังหรณ์ไม่ดีในใจมายาชั่วขณะเร่งการพายเรือทันทีแต่พอกลับถึงบ้านการแสดงออกของเด็กๆทำให้เขาได้คำตอบเมื่อผนึกกลับคืนสู่ผิวอีกครั้งพลังมหาศาลไม่อาจหยุดยั้งไม่ให้กลับคืนสู่ทะเลอันยิ่งใหญ่ได้เปลตกแต่งด้วยเปลือกหอยและสาหร่ายใช้แล้วหลายปีต่อมาผู้คนบนเกาะเพื่อการดำรงชีพจึงตัดสินใจอาศัยอยู่ในเมืองแต่เมื่อกำลังจะจากไปจากนั้นฝูงนกทะเลก็จู่โจมโดยไม่มีเหตุผลแมวน้ำบางตัวฉวยโอกาสเอาเปลไปพร้อมกับเด็กทารกแมวน้ำประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเด็กทารกด้วยความช่วยเหลือจากนกรอพ่อกับปู่จิมมี่พายเรือไล่ตามเปลได้ไปไกลแล้วในที่สุดก็หายสาบสูญไปในทะเลอันกว้างใหญ่หลังจากนั้นไม่นานครอบครัวของจิมมี่และผู้คนออกจากที่นี่ไปพอเข้าเมืองพ่อของจิมมี่มักยุ่งกับการหาเงินไม่มีเวลาดูแลลูกสาวฮาดีเลยพาไปบ้านยายที่นั้นเป็นหมู่บ้านติดทะเลที่มีทิวทัศน์สวยงามที่สำคัญคือที่นั่นคุณสามารถเห็นเกาะที่พวกเขาเคยอาศัยอยู่คืนหนึ่งจู่ๆฮาดีก็เห็นแสงสว่างจ้าบนเกาะเธอสงสัยว่าเป็นน้องชายของจิมมี่ที่กลับมาเลยรู้ว่าคุณปู่กับลูกพี่ลูกน้องกำลังจะไปเกาะเพื่อจับปลาเธอขึ้นเรือแล้วตามไปสู่เกาะฮาดีค้นพบบ้านที่เขาเคยอาศัยอยู่กลายเป็นซากปรักหักพังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้าเล็กน้อยในใจเมื่อเธอมาที่ห้องอื่นรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าเตียงปูด้วยหญ้าสีเขียวมีคบเพลิงหยกไปที่เปลือกหอยปรากฏอยู่ด้านหนึ่งเหมือนกินของใช้ทั้งหมดดูเหมือนจะพิสูจน์การคาดเดาของ ฮาดีหญิงสาวรีบไปหาไม่นานก็เจอเด็กแก้ผ้าที่ชายหาด
发现了一个光着屁股的小男孩。
จิมมี่จู่ๆจิมมี่ก็ได้ยินวิ่งหนีไปทันทีฮาดีเห็นแล้วรีบวิ่งตามไปจู่ๆจิมมี่ก็กระโดดลงทะเลเมื่อฮาดีมาที่ชายหาดจิมมี่นั่งบนเปลยเมื่อเธอขึ้นเรือกลับฮาดีเล่าว่าเห็นจิมมี่บนเกาะกับปู่แต่ปู่ไม่เชื่อเลยเขาคิดว่าฮาดีเวียนหัวแล้วบอกฮาดีหลังจากกลับมาบ้านอย่าพูดถึงจิมมี่กับคุณยายเพราะทุกครั้งที่นึกถึงจิมมี่ผู้น่าสงสารการเป็นยายช่างทรมานใจเหลือเกินเร็วๆนี้ปู่กับลูกพี่ลูกน้องไปเกาะหาปลาอีกแล้วฮาดีก็อยากตามจิมมี่ด้วยแต่วันนั้นเกิดฝนตกหนักและลมแรงคิดถึงความปลอดภัยปู่ไม่ได้เอาฮาดีไปด้วยเมื่อฮาดีเห็นทะเลผิดหวังตราประทับปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอสำหรับการทิ้งให้ใกล้ชิดกับผนึกฮาดีลงเรือลำเล็กทันทีจู่ๆเชือกที่ยึดเรือกลับขาดกระทันหันเช่นนั้นฮาดีก็นั่งเรือถูกฝูงแมวน้ำผลักมาที่เกาะฮาดีเห็นเปลบนทรายหญิงสาวรีบวิ่งเข้าไปในบ้านมองที่หน้าต่างเงียบๆพบจิมมี่อยู่ข้างใน นี่คือเด็กทารกที่ถูกเลี้ยงโดยแมวน้ำ เขาไม่ได้ใส่อะไรเลยตั้งแต่ยังเด็ก เติมอาหารให้เต็มท้องทุกวันโดยแมวน้ำ วันหนึ่งฮาดีพี่สาวของจิมมี่ค้นพบเขา เขาตื่นตระหนกและวิ่งหนีไป อย่าวิ่งจิมมี่ ตื่นตระหนก
走路的海豹还撞倒了海蒂。
ดูจิมมี่เดินทางกลับ ฮาดี ใจสลาย ทำไมฉันเพิ่งเห็นคุณวิ่ง ในคืนนั้น คุณปู่และลูกพี่ลูกน้องพบฮาดีใต้แสงไฟ ฮาดีบอกเรื่องนี้แก่คุณปู่ทันที แต่ปู่ยังไม่เชื่อ ยังไงก็ตามเด็กน้อยอายุเพียงไม่กี่เดือน อัตราการรอดชีวิตในทะเลก็ใกล้เคียงกับศูนย์ ฮาดีไม่มีอำนาจที่จะฝังสิ่งนี้ไว้ในใจของเขา จนวันหนึ่ง สาวน้อยเห็นยายทั้งน้ำตาเพราะคิดถึงจิมมี่ เด็กหญิงจึงบอกคุณยายว่าพบกับจิมมี่ถึงสอง ครั้ง ไฟไม่จริงหรือ จริงค่ะคุณหญิง คุณยายรีบเข้าบ้านเพื่อเก็บของ
引领。
คุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันต้องไปอยู่กับจิมมี่ของฉัน อย่างนั้นทั้งครอบครัวก็ไปเกาะตอนกลางคืน แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้จิมมี่ไม่อยู่บ้าน คุณยายเพิ่งทำอาหารเย็นกับฮาดี ไม่นานฝนก็ตกข้างนอก คุณยายหยุดห่วงจิมมี่ไม่ได้ เวลานี้นอกชานมีเสียงแมวน้ำ ทั้งครอบครัวรีบออกไป ทันใดนั้นเห็นจิมมี่นั่งอยู่บนเปลที่ฝั่ง ทั้งครอบครัวรีบวิ่งไป ทำให้จิมมี่ตื่นตระหนกมาก แค่หมุนตัวดันเปลแล้ววิ่งหนี เมื่อเหล่าแมวน้ำเห็นดังนั้นก็ว่ายขึ้นฝั่ง บังคับจิมมี่ให้ขึ้นฝั่งตลอดเวลา และผลักเปลของจิมมี่ลงทะเล เห็นได้ชัดว่าแมวน้ำต้องการให้จิมมี่อยู่กับครอบครัว ดูแมวน้ำออกจากแผ่นดิน จิมมี่หันศีรษะทันทีแล้วโฉบไปที่ตักของคุณยาย เราจะอยู่ที่นี่ ขอบคุณ อย่างนั้นแหละจิมมี่ที่ห่างหายไปนานหลายปีกลับคืนสู่ครอบครัว อบอุ่นกันทั้งครอบครัว นี่คือภาพยนตร์แฟนตาซีไอริช แม้ว่าสถานการณ์จะเรียบง่าย แต่เป็นการเยียวยา เพลงประกอบภาพยนตร์ไอริชตลอดทั้งเรื่อง ยังง่ายต่อการฟังสัมผัส ถ้าชอบก็ไปดูหนังเรื่องนี้